ไฮไฮทุกคนอยู่กับสะนิววี่กะลิกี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 กะลิกีกีกะลิกีอีกแล้วนะจ๊ะก็ทำคลิปคือผมแบบขัดใจผม ใครขัดใจผมคอมเมนต์หน่อย อะไรเนาะงงหน้าปกคลิปเนาะก็เห็นอยู่แล้วว่านิวซื้ออะไรมาเนาะก็วันนี้นิวจะมา unbox เนาะวันนี้จะมา unbox ทุกคนให้ทุกคนได้ดูกันว่าวันนี้นิวซื้ออะไรมานะจ๊ะทาดา วู้ จากถุง Dior นั่นเองซึ่งนิวไปซื้อเครื่องสำอางจาก Dior มาทุกคนคือคิดนานมากนอนไม่หลับว่าจะซื้ออะไรดีเนาะกูอะไรประมาณนี้ซึ่ง ในถุงนี้นะ ไม่ถึง 1,000 บาทงงไหม ไม่ถึง 1,000 บาท อยากรู้แล้วว่ามันคืออะไรเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง สะนิววี่ กลิกกี้ด้วยจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้นิวด้วยเนาะไปรอดูกันเลยว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ถุงก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ ถุง Dior นะจ๊ะนี่ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นโบมาให้เนาะแกะกันหน่อยเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ โบของเขาก็จะเป็นโบแบบ โบรักสีดำอ๋อไม่ใช่เนาะก็จะเป็นโบที่แบบมีแบบความแบบสกินนูดอะทุกคนดูดิ เนาะ คือที่ว่าทำยับมาคือนู ทำมัดเองมันก็เลยแบบดูยับยับเนาะ แต่พี่เขาทำดีอยู่นะตรงนี้จะเป็นสกรีนแบบนูดๆอะ เนี่ยนูดๆอย่างเงี้ยทุกคน มันดีมาก ก็จะแบบ เอามัดผมนิดนึงต้องเทกันหน่อย มันไงวะ ช่างมันเถอะ กูไม่มัดละเนาะอุ้ยลืม ของ luxury อย่างงี้มันไม่ได้ไปแม่ ของ luxury อย่างงี้มันจะมาแกะแบบ ไม่ได้ นี่ก็จะเป็นเบอร์นี่คนเบอร์ยาเกิร์ลเนาะยาเนิงก็จะเป็นถุงนะถุงเขาก็จะสกรีนมองเห็นไหมเนี่ย สกรีนมาอย่างดีเนาะสกรีนคำว่า Dior อยู่แล้วแล้วก็เป็นถุงแบบ ดูดีอ่ะเอาดูดี แล้วเราก็จะแกะให้ดูนะว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นี่ชาได้หมดแล้วไม่มีถุงแล้ว นี่ก็เอาเก็บเอาไว้เพราะว่าเป็นที่ระลึกว่าแบบว่าเราเคยมี Dior เด้อประมาณนี้เนาะ นี่ เนาะ ก็ ถุงก็จะประมาณนี้เนาะเป็นแบบเป็นกล่อง ผูกโบเขาเป็น Dior Kiss Dior Girl นะ มีผูกโบน่ารักแล้วก็เป็นถุงสีทองทองกล่องสีทองถุงบ้าเลยนะ เขาก็จะผูกให้อย่างดีทุกคนนี่ ขออวดหน่อยเนาะเพราะว่าไม่เคยมีแบบ Dior เขาก็อยากลองแบบอยากลองสัมผัสประมาณนี้ นี่ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะแกะกันเลย อู้ข้างในก็จะมีเป็นกล่องอีกทีนึงเนาะ นี่ข้างในจะเป็นกล่องอีกทีหนึ่งกล่องสีขาวเนาะ ข้างในก็จะเป็นข้างในซองข้างในก็ยังมีโบอีกทีหนึ่ง ให้โบเยอะไปไหมพี่หนูจะเอาไปผูกอะไรเอ่ย ข้างในโบมีโบอีกทีหนึ่ง <laughs> พี่แจกโบหนูเหรอคะ โอ้โห ข้างในโบมีโบโบแล้วข้างในมีโบอีกทีหนึ่ง งงพี่หนูไม่ได้เอาไปผูกอะไรขนาดนั้นพี่ไม่ต้องให้เยอะขนาดก็ได้ไฮไลท์ของ คลิปนี้ก็คือ ลิป Dior นะจ๊ะตัวนี้เลยมันชื่อรุ่นอะไรวะ Dior Addict นะ Lip Tattoo Long Wear Color Tint เนาะ นี่อยู่แท่งละ 1,390 บาทแล้วลด 10% เนาะอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงนิวได้จ่ายในราคาไม่ถึง 1,000 บาทเนาะประมาณ700กว่าบาทเพราะว่าใช้ส่วนลดเพราะว่านิวมีคูปองของ Central นะนิวก็เลยได้รับส่วนลดนี้ด้วย500 บาทแล้วก็ลดอีก 10% ลดกระหน่ำ เราจ่ายอยู่ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้เนาะ สีที่นิวได้นะจะเป็นสีเบอร์351นะทุกคนเห็นเขาบอกว่าสีนี้สีดีจี สีดีมากเนาะ เนี่ย เบอร์351นะทุกคนดูดิโหยมันดู luxury ดูแบบดูลูกคุณดูไฮโซดูแบบเป็นลูกคุณหนูแบบ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ประมาณนั้น แกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ จะเป็นหัวผูกกันปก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  นี่ มันเห็นไหมเนาะเห็นอยู่แล้วเนาะ ปาดให้ดูนะจ๊ะ อ้ายสีน่ารักมากสีน่ารักมากเป็นสีชมพูน่ารักจังเลยมันยังไม่เหี่ยวมะมันยังไม่จะเหี่ยวหรอ What? น่ารัก ลองเกลี่ยเนาะ มีความแบบความฉ่ำเป็นความ moisture นะ แล้วพอเราถูไปแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะ มันจะติดเข้ากับผิวเลยอ่ะโหยเป็นลิปที่เราฝันมาเนิ่นนานแล้วอยากได้ประมาณนี้ มันน่ารักมาก กลิ่นน่ารัก กลิ่นหอม เฮ้ยสีสวย สีสวยมาก สีสวยมากแม่ สีสวยมาก สีสวยมากๆ คือแบบ ไม่คิดว่าจะเป็นกับสีปากด้วย ผู้ช็อกมาก คือแบบ ไม่เคยเจอลิป ไม่เคยเจอลิปแบบ เข้ากับสีปากนิวขนาดนี้เข้าใจไหม หุย ดูดิ ดูเนื้อดิ ทุกคนดูเนื้อ เนื้อจะเป็นแบบ moisture ดูฉ่ำ เนี่ยเดี๋ยวลองซับที่ปาก ลิปออกอยู่นะ นี่นะ ลิปมีหลุดบ้าง แต่ดูดิ ดูดิ คือดีมาก คือ แท่งนี้คิดว่าน่าจะใช้หมด ก็อะไรไหมเนี่ยอีดอก ก็อะไรไหม สีสำหรับคนที่แบบ เคยมีลิปอยู่แล้ว แล้วไม่เคยมี Dior เนาะ ก็นิวแนะนำแล้วกันเป็นสีเบอร์นี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าสีเบอร์นี้คือสวยมาก 351 ทุกคน คือดีมาก อ่ะ ไม่จ้อจี้ ทุกคนเนาะ ข้อเสียของมันเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้นะ มันจะทำให้เป็นรอยได้ง่ายมากเนาะ ตรงนี้ ทำให้เป็นรอย เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นความเงาอ่ะ เป็นความเงา ทำให้ลอก ทำให้เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากเนาะ อีกตัวนึงก็จะเป็นตรงผิวด้านมันก็จะไม่ทำให้เป็นรอยเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นสกรีนอย่างนี้ทุกคนเนาะ ประมาณนี้ คือดีมากเนาะ คือแบบตัดสินใจนานมากว่าจะซื้อดีไหมมันนี้คือเกือบก็เลยกัดฟันตอนทักหาเพื่อนว่า มึงกูอยากได้ลิป เอาไงดี เพื่อนบอก เอาเลย ตามเลยแม่ ก็เลยตามมาเลย ก็เลย ถูกใจ ก็เลยแบบไม่ผิดหวังที่ตัดสินใจแล้วก็ซื้อมัน ซื้อน้องมาเนาะ ก็คงจะได้ใช้ไปอีกนานแสนนานจนหมดเนาะ ก็อาจจะถ้าถูกใจอาจจะไปซื้อเป็นแท่งที่2 แล้วก็อาจจะเป็นเปลี่ยนรุ่น ช่วงเนี้ยมันเป็นกระแสการโควิด-19 เนาะ ก็ลิปตัวเนี้ยเหมาะมากเลยสำหรับที่แบบคนที่ชอบใส่แมสเนาะ ไม่ชอบใส่แมสต้องใส่แมสอยู่แล้วทุกคนเนาะผู้หญิงชอบใส่แมสเนาะก็แนะนำให้ทาก่อนแล้วทิชชู่ซับเนาะซับเสร็จแล้วแล้วก็ใช้แล้วก็ปิดแมสได้ตามปกติเนาะก็จะไม่ติดแมสเลยนะนูเคลมนูคิดว่านะเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยไม่ออก ถูแล้วเนี่ยไม่ออก ขอบคุณพี่ BA ด้วยนะที่จัดเป็นของขวัญ gift set อย่างนี้ให้เนาะอ่ะนี่ด้วยสีทองเนาะ ก็ขอบคุณพี่ BA อย่างมากเลยที่จัดเป็นของขวัญตัวนี้ให้เนาะก็หวังว่าในโอกาสหน้านูอาจจะถ้ามีโอกาสมีเงินมากๆมีเงินเยอะๆก็อาจจะแบบไปตามให้ดูว่า มีสินค้าอะไรมากมายเพราะว่ามีสินค้าใหม่เยอะอยู่นะ Dior อ่ะนิวก็เป็นเงินที่นิวเก็บเอามาด้วยเนาะเก็บมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนิวก็เลยตัดสินใจในการซื้อด้วยเนาะใครที่ไม่มีงบหรือว่าแบบ สินค้ามันเป็นของฟุ่มเฟือยทุกคนนิวก็พยายามที่จะ ลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะนิวพยายามเข้าใจกับทุกคนนะก็ใครที่มีความฝันหรือว่าอยากที่จะมีของ luxury หรือว่า counter brand สักแบรนด์หนึ่งสักชิ้นหนึ่งอ่ะก็แนะนำละกันหรือว่าไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะก็นูหวังว่าทุกคนอ่ะคงจะเข้าใจที่นูได้สื่อสารไปทุกคนเนาะก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วก็นำไปปรับปรุงใช้ไม่ให้ตัวเองเกิดความฟุ่มเฟือยเพราะว่าสินค้าเป็นของฟุ่มเฟือยต้องเงินเหลือจริงๆถึงจะสามารถในการซื้อในสิ่งนี้ได้เนาะนั่นไปก่อนทุกคนค่อยกลับมาเจอคลิปหน้าถ้าอยากให้นิวทำคลิปอะไรอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง สะนิววี่ กันเลยกิกกี้เลยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้นิวด้วยนะจ้าไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย ตื่นเต้น